ผมจะมาแนะนำโน้ตบุ๊กเล่นเกมราคาไม่เกิน สามหมื่น บาท สเปคจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ถึงช่องนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ช่องสาย tech นะครับ หรือสาย ไอ ที อะไรก็แล้วแต่ คนเล่นเกมอย่างผมเนี่ยผมก็แน่นอนก็ต้องศึกษาพวกฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์เป็นเรื่องธรรมดา คลิปนี้ก็เลยจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากได้โน้ตบุ๊กเอาไว้เล่นเกม หรือจะเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็ได้หมดผมถือว่าเป็นผลพลอยได้ของการมีโน้ตบุ๊กเครื่องนึงแล้วกัน คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กมันเป็น pc อ่ะ มันสามารถทั้งทำงานเล่นเกม ดูหนังฟังเพลงทุกอย่างบาบาบาแม่งได้หมดทุกอย่างเลย แต่โจทย์วันนี้เนี่ยผมขอแค่เล่นเกมอย่างเดียวแล้วกันนะ มีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันที่ผมจะแนะนำสำหรับคนที่เอาไปเล่นเกมนะครับตัวแรกเลยโน้ตบุ๊กเล่นเกม HP Victus สิบห้า นะครับ นี่ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กแบรนด์ที่เล่นเกมโอเค ราคาเนี่ยจะคุ้มค่ากับสเปคเสมอนะครับสำหรับรุ่น Victus เดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสโค้ดนะครับ โค้ดของรุ่นนี้เอาไว้ให้นะ ก็ชื่อรุ่นแบบเต็มๆอ่ะ ซี พี ยู ของตัวนี้นะครับ ใช้เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เจ็ดสี่สี่ห้า เอช เอส เป็น หก Core สิบสอง Thread นะครับ นั่นแหละก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู กลางๆ แต่การเล่นเกมเนี่ย ซี พี ยู มันไม่ได้แบบสำคัญเป็นเบอร์หนึ่งไง อันนี้ผมคัดมาแล้วว่าเน้นไปที่การ์ดจอเป็นหลักนะครับ ซี พี ยู เนี่ยก็กลางๆใช้ได้ไม่ได้ขี้เหร่มาก จี พี ยู จะเป็นเอ่อ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ หก กิกนะครับ เป็นรุ่นของแล็ปท็อปนะ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยจะได้เอ่อ Frame Generation ดี แอล เอส เอส สี่ ด้วย แรมตัวนี้อยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์ เป็น ดี ดี อาร์ ห้า ความจุเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ก็เป็น พี ซี ไอ อี Gen สี่ แบบ เอ็ม ทู ราคาโดยประมาณนะ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้ไม่ได้แบบว่าเป็นราคาที่เป๊ะนะครับ ก็เป็นราคาโดยประมาณนะ เพราะว่ามันก็จะมีร้านที่ตั้งราคาที่มันไม่เท่ากันด้วย โปรโมชั่นไม่เหมือนกันอีก ราคาเนี่ยผมเลยหยิบราคาที่เป็นราคาโดยประมาณแล้วกัน ไปรุ่นที่สองกันเลยครับ รุ่นที่สองคือ Acer Nitro วี สิบห้า เดี๋ยวจะขึ้นชื่อกับรหัสให้เหมือนเดิมนะ ไปกรอก search ดูกันได้ ซี พี ยู จะเป็น Intel นะครับ ไม่ใช่ เอ เอ็ม ดี นะ ก็จะเป็น Intel Core ไอ ห้า รหัส สิบสาม สี่ร้อยยี่สิบ H นะครับ ก็เป็น Gen สิบสาม Core ไอ ห้า นะ ก็เป็นตัวกลางๆแหละ จี พี ยู จะเป็น NVIDIA สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ หก กิก แล็ปท็อป แรมก็ สิบหก กิก เหมือนเดิม เป็น ดี ดี อาร์ ห้า ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก พี ซี ไอ อี Gen สี่ เหมือนกัน เป็นแบบ เอ็ม ทู เหมือนเดิม ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไปรุ่นที่สามกันเลย คือ Lenovo IdeaPad Gaming สาม นะครับ ก็เป็นรุ่นประหยัดของ Lenovo เขาให้ ซี พี ยู มาเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า นะครับ เจ็ดห้าสามห้า เอช เอส จี พี ยู เป็น NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ หก กิกเหมือนเดิม ตัวนี้เนี่ยแรมจะค่อนข้างให้มันน้อยกว่ารุ่นอื่นนะ ก็จะอยู่ที่แรม แปด กิกเป็น ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ แต่ว่าความจุของแรมเนี่ยมันแค่ แปด ก็ไปอัปเกรดกันเพิ่มเติมได้นะสำหรับรุ่นนี้ ความจุก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกเหมือนกับ สอง รุ่นก่อนหน้านี้เลยนะครับ คือ ห้าร้อยสิบสอง กิก พี ซี ไอ อี Gen สี่ เป็น เอ็ม ดอท ทู ราคาโดยประมาณอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถูกลงมาพันหนึ่งเพราะว่าเออแรมมันหายไปอีก แปด กิกนะฮะ ก็ไปเพิ่มเติมกันได้นะสำหรับคนที่ซื้อรุ่นนี้ไปก็แรมมัน แปด กิกเนี่ยผมคิดว่ามันไม่พออาจจะต้องไปอัปเกรดเพิ่ม ตัวที่ สี่ ครับ มาแบรนด์ของ เอ็ม เอส ไอ กันบ้างเนาะก็อันนี้เป็น เอ็ม เอส ไอ รุ่น Thin สิบห้า ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ ห้า สิบสาม สี่สองศูนย์ เอช จี พี ยู เป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เหมือนเดิมเป็นรุ่น หก กิกนะครับ ในราคาไม่เกิน สามหมื่น เนี้ยผมจัดเต็มที่เลยเน้นเล่นเกมก็คือจะเน้นไปที่ทางการ์ดจอ ซึ่งการ์ดจอเนี่ยมันเต็มที่ได้แค่อยู่ที่ประมาณ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ งบอยู่ที่ สามหมื่น เนี่ยจะเกินการ์ดจอ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ไปเนี่ยไม่มีนะ ผมดูแล้ว แรมของตัวนี้จะอยู่ที่ สิบหก กิกนะครับ แต่ว่า gen ของแรมตัวนี้เนี่ยเป็นแค่ ดี ดี อาร์ รุ่นที่ สี่ ไม่ใช่ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ความจุก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกเหมือนเดิมเป็น พี ซี ไอ อี Gen สี่ ราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้เนี่ยข้อเสียก็น่าจะเป็นที่ตัวแรมเนี่ยมันเป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ มันยังไม่ใช่ ดี ดี อาร์ ห้า แต่ ดี ดี อาร์ สี่ เล่นเกมมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าการเล่นเกมก็ไม่ได้ใช้แรมที่จะต้องรวดเร็วอะไรขนาดนั้น ยังไงการเล่นเกมก็เน้นที่การ์ดจอเป็นหลัก และรองมาด้วย ซี พี ยู ส่วนแรมเนี่ยเป็นตัวท้ายๆเลยไม่ค่อยสำคัญขนาดนั้น ขอแค่ความจุเนี่ยมันยังแบบว่าอยู่ในขั้นแนะนำที่ตัวเกมนั้นแนะนำมานะครับ รุ่นสุดท้ายครับเป็นรุ่นของ เอช พี เหมือนเดิมเป็น เอช พี Victus เหมือนกับตัวแรกเลย แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมี ซี พี ยู ที่พิเศษกว่าตัวแรกนิดนึงนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่ผมคิดว่าคุ้มที่สุดในทั้งหมดที่ผมแนะนำมานะ เพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้เจนใหม่สุดเลย Ryzen ห้า แปดหกสี่ห้า เอช เอส การ์ดจอเหมือนเดิมครับ เป็น NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ หก กิกนั่นเอง แรมเป็น สิบหก กิกครับ ก็เป็น ดี ดี อาร์ ห้า นะ ความจุก็เป็น ห้าร้อยสิบสอง กิก พี ซี ไอ อี Gen สี่ เอ็ม ทู เหมือนเดิม ราคานะครับ โดยประมาณจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท อันนี้ก็เป็นราคาที่โดยประมาณนะทั้งหมดเลย เพราะราคาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ขึ้นอยู่กับช่วงลด หรือว่าแต่ละร้านเนี่ยก็ตั้งราคาไม่เหมือนกันนะ ครบแล้วครับสำหรับ ห้า รุ่นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ ก็เอาไว้เล่นเกมกันนะเนาะสำหรับงบที่ สามหมื่น บาทนะครับ ไม่เกิน สามหมื่น คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการเจาะลึกสเปคแบบละเอียดยิบเหมือนช่อง tech ช่อง ไอ ที ที่แบบว่าแนะนำคอมพิวเตอร์ ผมก็เป็นแค่ช่องที่ ทำรีวิวเกมทำเกี่ยวกับเกมนะครับ แล้วก็แค่อยากจะมาแนะนำสเปคโน้ตบุ๊กที่เอาไว้เล่นเกมเฉยๆนะครับ ก็ใครที่อยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึก อยากรู้สเปคลึกๆเกี่ยวกับรุ่นที่ผมแนะนำไปทั้งหมดนี้นะครับ ผมจะแปะรายละเอียดลิงก์เอาไว้สำหรับคนที่อยากจะไปดูข้อมูลไปช็อปออนไลน์ หรืออยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปะพวกรหัสลิงก์หรือชื่อรุ่นเอาไว้ใน description นะครับ ส่วนคนที่อยากจะโอเคศึกษาแล้ว แล้วก็อยากจะซื้อสักเครื่องหนึ่งที่ผมแนะนำไปเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Shopee เอาไว้ให้นะครับ ไปเลือกดูเลือกซื้อกันได้นะ จะแปะไว้ทั้งหมด ห้า รุ่นเลยนะครับ ก็สามารถซื้อจับจองกันได้เลยสำหรับคนที่สนใจนะ ขอย้ำอีกทีนะครับ คลิปนี้เป็นแค่การแนะนำแบบคร่าวๆนะครับสำหรับสเปคโน้ตบุ๊กที่เอ่อเอาไว้เล่นเกมนะ ก็ราคาไม่เกิน สามหมื่น บาทเนี้ยผมคิดว่าผมคัดมาดีสุดแล้ว ราคากับสเปคที่มีอยู่ในตลาดนะตอนนี้นะครับ ห้า รุ่นนี้เนี่ยผมคิดว่าราคาเนี้ยกับสเปคประมาณนี้เนี่ยก็คุ้มที่สุดแล้วเท่าที่หามาได้นะครับ ก็ใครนะครับที่ชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็สมัครสมาชิกได้นะ คนที่สมัครสมาชิกจะสามารถดูคอนเทนต์ได้ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ ผมจะตั้งเวลาไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นสมาชิกก็จะได้ดูก่อนทุกคนเลย และถ้าในอนาคตเนี่ยมีสมาชิกเยอะๆ ผมก็อาจจะทำคอนเทนต์พิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นด้วย และถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนผมอีกก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อขอบคุณเพื่อ donate กันเข้ามาได้เลยนะครับ การซื้อของผ่านลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ที่คอมเมนต์และ description นะครับ ก็จะสามารถช่วยสนับสนุนผมทางอ้อมได้อีกเหมือนกันนะ ผมก็จะได้ค่าคอมจากการที่ทุกคนเนี่ยไปซื้อของผ่านลิงก์ผมนิดๆหน่อยๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า